สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำพุดดิ้งลอดช่องนะคะ สูตรนี้ทำออกมาเนื้อพุดดิ้งมีความนุ่มละมุนลิ้น น้ำราดก็หอมหวานมัน อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำตัวพุดดิ้งกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า นมข้นจืด น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี ย้ำว่าเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าจะให้รสชาติที่หวานละมุนแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ ผงวุ้น น้ำตาลทราย ครีมเมอร์ ตัวนี้จะช่วยทำให้พุดดิ้งของเรามีความหอมมันอร่อยขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูวัตถุดิบค่ะ นมข้นจืด แม่ซีจะใช้ตัวนี้ หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นรูปไข่เจียวแบบนี้ค่ะ ผงวุ้น ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็เลือกชนิดแข็งพิเศษ จะมีคำว่า เอ เอ เขียนอยู่บนหน้าซองแบบนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้าย ครีมเมอร์ สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไป แมคโครก็มีนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีในช่องแช่แข็งค่ะ วิธีการทำก็นำผงวุ้นเทใส่ลงไปในน้ำที่เตรียมไว้ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้ละลายดีเลย แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาทีค่ะ เราจะแช่ผงวุ้นเพราะต้องการให้ผงวุ้นเนี่ยอิ่มน้ำ เวลานำไปต้มมันจะละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ หลังจากที่เราแช่วุ้นครบเวลานะคะ ก็จะนำมาต้มกันค่ะ เทใส่หม้อได้เลย จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง คอยคนตลอดเวลาด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้วุ้นที่อยู่ก้นหม้อมันไหม้นะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งส่วนผสมละลายดี แล้วก็เดือดพล่านนะคะ พอส่วนผสมเดือดพล่านแบบนี้นะคะ ให้ยกหลังช้อนขึ้นมาดูค่ะ ว่ายังมีผงวุ้นติดอยู่เป็นจุดๆหรือไม่ ถ้าเกิดยังมีผงวุ้นติดอยู่แสดงว่าละลายยังไม่หมดนะคะ ฉะนั้นหน้าที่ของเราจะต้องต้มต่อไปจนกระทั่งผงวุ้นละลายดี ถ้าเกิดว่าผงวุ้นละลายไม่หมด จะทำให้ตัวพุดดิ้งเนี่ยไม่เซ็ตตัวแข็งค่ะ ส่วนของแม่ซีละลายหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทราย และน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใช้ไฟกลางเหมือนเดิม คนให้น้ำตาลทั้งหมดเนี่ยละลายเข้ากันดีค่ะ ตัวน้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ กลิ่นเนี่ยหอมมาก เสน่ห์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ กลิ่นของน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันจะเหมาะกับลอดช่องมากๆเลยค่ะ จากนั้นให้ลดไฟลงจากไฟกลางเป็นไฟกลางค่อนอ่อนหรือไฟอ่อนเลยก็ได้ ใส่ตัวนมข้นจืดลงไปนะคะ และครีมเมอร์ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด แล้วก็ห้ามให้ส่วนผสมเดือดค่ะ ไม่งั้นมันจะแยกชั้นนะคะ คนให้เข้ากัน จะเห็นว่าสูตรนี้สีมันจะไม่ขาวจั๊วะนะคะ เราต้องการให้สีออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ สีน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ มันจะดูน่าทาน มันจะเข้ากับลอดช่องมาก โอเคค่ะ ให้สังเกตนะคะ ส่วนผสมห้ามเดือดพล่าน ให้เดือดขอบหม้อหรือว่าให้ไอความร้อนขึ้นแบบนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะคะ ไอความร้อนจะขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าใช้ได้และพอแค่นี้เลยค่ะ ปิดแก๊สยกลงค่ะ พอส่วนผสมเริ่มอุ่นตัวลงแม่ซีก็จะนำมาเทใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ จะเป็นถ้วยเต้าหวยขนาด ห้า ออนซ์ค่ะ มีฝาปิดมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ตัวเต้าหวยที่ทำไว้นะคะ แบ่งใส่เหยือกแบบนี้ มันก็จะง่ายสะดวกในการเทค่ะ ไม่หกเลอะเทอะนะ เทลงไปประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ประมาณนี้ ถ้ามีฟองอากาศให้ตักทิ้งด้วยค่ะ หน้าขนมจะได้เรียบๆนะเสร็จแล้วสูตรนี้จะได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ถ้วย ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ตักด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะพักให้ตัวพุดดิ้งเขาเซ็ตตัวค่ะ ในระหว่างนี้เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำราดพุดดิ้งกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีครีมเมอร์ตัวเดิมเลยนะคะ น้ำเปล่า นมข้นจืดก็ตัวเดิม น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี น้ำตาลทราย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลอดช่อง แม่ซีซื้อมาจากตลาดค่ะ วิธีทำก็ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางแล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ปรับเป็นไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่นมข้นจืด และครีมเมอร์ค่ะ คนให้เข้ากันดีให้ส่วนผสมเดือดขอบหม้อห้ามให้เดือดพล่านนะคะ พอส่วนผสมเริ่มร้อนไอความร้อนขึ้นแบบนี้ไม่ต้องรอให้เดือดพล่าน ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ยกลงแล้วก็พักให้เย็นสนิทเลยนะคะ ในระหว่างที่รอให้น้ำราดเย็นตัวนะคะ เราก็จะมาดูพุดดิ้งของเราบ้าง เนี่ยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ต่อไปแม่ซีก็จะตักลอดช่องใส่ลงไปค่ะ ตักใส่ลงไปสักประมาณสองช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ และตอนนี้น้ำราดของเราก็เย็นสนิทแล้ว แม่ซีก็จะนำมาเทใส่ถ้วยให้ท่วมตัวลอดช่องเลยค่ะ แบบนี้นะคะ น่าทานมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ แนะนำก่อนทานนำไปแช่ตู้เย็นให้เย็นก่อนนะคะ แล้วมันจะยิ่งอร่อยมากขึ้นค่ะ ก่อนแช่ตู้เย็นก็ปิดฝาก่อนค่ะ จะมีฝาแถมให้มาแล้วนะคะ และแล้วก็ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เรามาตักดูกันนะคะ ดูค่ะ เนื้อเด้งดึงเลย มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ชื่นใจนะคะ หอมลอดช่องใบเตย หอมน้ำตาลมะพร้าว หวานมัน แล้วก็ความหวานเนี่ยไม่ได้หวานมากนะ หวานน้อยก็คือทานเพลินๆได้เลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ